สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูดาหวันแล้วก็คุณครูเอิญค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยหนูน้อยนักสัมผัส เด็กๆ อยากเรียนกันหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเรา ใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้ถึงทิศทางต่างๆ ทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่ เดินไปมาได้ตรงทาง มือ แขน ใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่าง เช่น เมื่อสัมผัสก้อนหิน จะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเรา ใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆ เช่น เมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะ เราจะรู้สึกเหม็น หู ใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆ รับรู้ได้ถึงเสียงดัง เสียงเบา เช่น เสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
ค่ะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 แล้วนะคะ ว่ามีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้ครูเอิญเลยมีเกมให้เด็กๆ เล่นด้วยนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย เกมหรรษา ข้อที่ 1 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการมองเห็น หู ปาก และตา อันไหนคะทำหน้าที่ในการมองเห็น เด็กๆ คิดดีๆ นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือ ตานั่นเองนะคะ ใครถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ข้อที่ 2 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการฟังเสียง มือ หู และปาก เด็กๆคิดว่าอวัยวะใดทำหน้าที่ในการฟังเสียงคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นั่นก็คือ หูนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว ข้อที่ 3 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการหยิบจับ มือ จมูก และเท้า เด็กๆคิดว่าอวัยวะใดทำหน้าที่ในการหยิบจับคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือ มือนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว ข้อที่ 4 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการดมกลิ่น ตา มือ และจมูก เด็กๆคิดว่าอวัยวะใดทำหน้าที่ในการดมกลิ่นคะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือจมูกนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่ 5 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการรับรส ปาก ลิ้น และตา เด็กๆคิดว่าอวัยวะใดทำหน้าที่ในการรับรสคะ คิดดีๆนะ คุณครูจะเริ่มจับเวลาแล้วนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ นั่นก็คือ ลิ้นนั่นเองนะคะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างไหมคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เล่นเกมแล้ว เด็กๆได้คะแนนกี่คะแนนกันบ้างคะ อย่าลืมบอกคะแนนคุณครูด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูเอิญขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ ให้ห่างไกลจากโรคโควิด -19 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย